ลูกค้าต้องกดสั่งตะกร้าที่ 6 นะคะ ลูกค้าพร้อมแม่ค้าตอนนี้นะคะ จากราคาปกติคู่ละ 225 บาทนะคะแม่ค้าไม่ขายนะคะ
225 บาทนะครับไม่ขายนะครับ
แม่ค้าจัดราคา flash sale ให้ลูกค้าถูกที่สุดนะคะ ลูกค้าเหลือเพียงราคาคู่ละ 199 บาทค่ะ
199 บาทครับ
199 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจะได้เทียนพรรษาแกะลายสวยๆแบบนี้นะคะ ลายชัดเจนนะคะ นี่เป็นงานจริงนะคะ ที่สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งเข้ามาวันนี้แม่ค้าจัดส่งวันนี้เลยนะคะ ลูกค้าทางร้านเรานะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ตะกร้าที่ 6 นะคะ ลูกค้าตะกร้าที่ 6 นะคะ ราคา flash sale เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ ลูกค้าราคา flash sale เหลือไม่กี่นาทีแล้วนะคะ มีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันนะคะ ลายที่แม่ค้าถืออยู่เป็นลายพิกุลนะคะ ลูกค้าลายพิกุลนะคะ คู่ละ 199 บาทเท่านั้นแม่ค้าบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้ากดตะกร้าที่ 6 ได้เลยนะคะ
คู่ละ1กิโลกรัมนะครับคู่ละนะครับ1กิโลกรัมนะครับเป็นเทียนคุณภาพดีนะครับจากโรงงานโดยตรงผลิตจากไขพืชทางธรรมชาตินะครับจึงไม่มีควันดำนะครับน้ำตาเทียนจึงเหลือน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสามารถรีบกดสั่งซื้อได้เลยราคานะครับปกตินะครับขายทั่วประเทศไทยนะครับอยู่ที่225บาทนะครับแต่เฉพาะเพื่อนๆนะครับที่มาเห็นไลฟ์เราตอนนี้เท่านั้นนะครับเอาไปเลยครับคู่ละ
199 บาทค่ะ
199 บาทครับ
199 บาทเท่านั้นนะคะ คุณนวลติดตามแล้วขอบคุณค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ กดเคาะจอเคาะใจติดตามร้านค้าแม่ค้าก่อนได้นะคะ แม่ค้าจัดราคา flash sale ปังๆให้ลูกค้าเลยนะคะ
ลายมังกรก็สวยนะครับลายมังกรก็สวยมากๆเลยนะครับ
มีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถดูตะกร้าที่ 6 ได้นะคะ เลือกลายได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเลือกลายไหนขอดูสินค้าจริงกับแม่ค้าได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันนะคะ
ลายดอกบัวนะครับ
ใช่ค่ะลูกค้าเห็นลายชัดเจนกันไหมคะ พิมพ์มาคุยกับแม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าเห็นลายชัดเจนกันไหมคะ ตะกร้าที่ 6 นะคะ ตอนนี้แม่ค้าจัด flash sale ให้อยู่นะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้าเวลา flash sale หมดแล้วแม่ค้าจะปรับเป็น 225 บาทนะคะ
เทียนพรรษาเนี้ยดีนะครับราคาโรงงานนะครับมาบริการให้กับเพื่อนๆนะครับทั้งประเทศไทยแล้วเนาะและเพื่อนๆนะครับที่เห็นในไลฟ์เรานะครับเพื่อนๆจะได้ราคาดีที่สุดแล้วครับในประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับใครได้ราคาไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะช่วยกด confirm order กันด้วยนะครับเพื่อนกดยืนยันราคากันไปด้วยนะครับโดยการชำระเลยก็ได้นะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญนะครับเราฟรีส่งนะครับตั้งแต่คู่แรกเลยครับ
ใช่ค่ะลูกค้าสั่งมา 1 คู่ 2 คู่ 5 คู่ 10 คู่ ลูกค้ากดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้าจัดส่งวันนี้นะคะ ลูกค้าพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ คุณผักหวานติดตามแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และชุดนี้นะครับประโยชน์นะครับสูงสุดนะครับทั้งวัดทั้งพระได้ใช้สอยกันนะครับก็คือจะมีอังสะนะครับที่เป็นเสื้อกล้ามของพระนะครับก็คือเป็นชุดลำลองของพระที่ต้องใส่กันตลอดวันนะครับซึ่งนะครับจากประสบการณ์การเปิดร้านสังฆภัณฑ์มาพระต้องเดินมาขอซื้อเองนะครับชุดอังสะเนาะเสื้ออังสะเขาเรียกว่าเสื้อในพระนั่นเองก็ได้เนาะชุดนี้พระต้องเดินมาขอซื้อเองเป็นประจำนะครับเพราะญาติโยมนะครับจะไม่ค่อยได้ซื้อไปถวายวัดนะครับเพราะชุดนี้จะจำเป็นมากๆก็คืออังสะพระต้องใส่ตลอดวันเหมือนเสื้อกล้ามพระนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับนี่ครับเรามีโซลาร์เซลล์นะครับให้เพื่อนๆได้ถวายวัดแบบว่า ทำบุญไม่เบียดค่าไฟวัดทำบุญนะวัดไม่ต้องเสียค่าไฟเพิ่มนะครับและพระจะได้ใช้สอยประโยชน์ไม่ว่าพระจะเดินจงกรมหรือเดินไปห้องน้ำตอนค่ำหรือว่าตอนหัวรุ่งที่ออกมานะครับเตรียมตัวเดินบาตรต้องเดินจงกรมก่อนเดินบาตรอย่างเงี้ยพระท่านสามารถหยิบมาเป็นไฟฉายได้เลยนะครับสามารถส่องทางได้ทั้งทางหน้าและก็ทางด้านหลังนะครับและที่สำคัญเราคัดของคุณภาพดีไหมเพื่อนๆก็คือเอาเป็นแบบกระจกนิรภัย temper นะครับตกไม่แตกนะครับและมีนะครับแบตเตอรี่สำรองในตัวนะครับชาร์จ1ครั้งนะครับอยู่ได้12ชั่วโมงนะครับรับแสง1ครั้งเนาะรับแสงแดด1วันเนี่ยก็ไปใช้ต่อได้อีก12ชั่วโมงนะครับเป็นประโยชน์สูงสุดเลยนะครับนอกจากถวายเทียนพรรษาแล้วเรายังได้ถวายเสื้อกล้ามพระนะครับหรืออังสะนั่นเองนะครับพร้อมกับไฟฉายที่พระไม่ต้องไปซื้อถ่านมาใส่ถ่านไฟไงปกติเพื่อนๆถวายไฟฉายใช่ไหมพระต้องไปซื้อถ่านเพิ่มนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องเลยครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับอันนี้ส่งดีมากครับอยู่ในตะกร้า
อยู่ในตะกร้าที่ 5 นะคะลูกค้าลูกค้ารออีก
ที่ 5นะครับ
3 วินาทีนะคะแม่ค้าจัดราคา flash sale ให้ลูกค้านะคะลูกค้ารอ 3 นาทีนะคะตอนนี้นะคะราคา flash sale มาแล้วนะคะลูกค้าตะกร้าที่ 5 นะคะรุ่นนี้เลยนะคะลูกค้า
รุ่นนี้เลย
ค่ะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะจัด
ครับ จาก329บาทไม่ขายนะครับขายให้เพื่อนๆนะครับ
วันนี้แม่ค้าจัดให้ลูกค้านะคะเพียงชุดละ299 บาทเท่านั้นค่ะ
299 บาทครับ
299 บาทแม่ค้าบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะลูกค้า ลูกค้าได้สินค้าไป 3 ชิ้นนะคะลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า สามารถนำไปถวายเป็นชุดได้เลยนะคะตะกร้าที่ 5 นะคะตอนนี้แม่ค้าจัดราคา flash sale ให้แล้วค่ะ
เรียกว่าเซต3ชิ้นสุดคุ้มแล้วกันนะครับขอเรียกว่านะครับชุดนะครับ3ชิ้นนะครับสุดคุ้มเลยนะครับนอกจากเทียนพรรษาแล้วเรายังได้ถวายเสื้อกล้ามพระนะครับอังสะนะครับที่พระต้องใส่กันทุกวันทุกวันนะครับพระได้ใช้สอยจริงนะชุดนี้อันนี้ส่งแรงนะครับและยังได้ถวายไฟฉายกลางคืนนะเปรียบเสมือนเป็นไฟฉายในยามค่ำคืนนะครับเป็นไฟฉายแบบเนี้ย พระได้สองทางทั้งด้านหน้าด้านหลังไม่ว่าจะเดินจงกรมหรือเดินไปห้องน้ำก็ตามนะครับหรือเดินจงกรมในช่วงเช้าก็ได้ประโยชน์มากๆครับปลอดภัยนะครับ
ใช่ค่ะชุดละ 299 บาทนะคะได้สินค้าสวยๆแบบนี้นะคะนี่เป็นงานจริงนะคะที่จะส่งให้ลูกค้านะคะลูกค้า299
สวยๆไปแบบนี้เลยนะครับงานจริงนะครับ
บาทนะคะแม่ค้าบอกว่า คุ้มมากๆเลยนะคะ พร้อมบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ลูกค้ากดตะกร้าที่ 5 นะคะ ตอนนี้แม่ค้าทำราคา flash sale ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ราคา flash sale นี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้าจากปกตินะคะ ราคาชุดละ 329 บาทนะคะ
329 บาทไม่ขายครับ
วันนี้ไม่ขายนะคะ แม่ค้าจัดราคา flash sale ให้ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ เหลือเพียงราคาชุดละ
299 บาทครับ
299บาทค่ะ 299 บาทเท่านั้นนะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้ากดสั่งในตะกร้าที่ 5 ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สั่งเข้ามาวันนี้นะคะ แม่ค้าจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยนะคะ ลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจตะกร้าไหนเป็นพิเศษกันไหมคะ สามารถบอกแม่ค้าได้เลยนะคะ ทางร้านเรานะคะ มีทั้งเทียนกลมเรียบนะคะ เทียนแกะลายก็มีนะคะ ลูกค้า เทียนแกะลายของเรานะคะ สูงสุดถึง 8 กิโลนะคะ ลูกค้าที่แม่ค้าสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้นะคะ ตอนนี้นะคะตะกร้าที่ 5 นะคะ แม่ค้าจัดราคา flash sale ให้ลูกค้าแล้วนะคะ เหลือเพียงราคาชุดละ 299 บาทค่ะ
ยินดีมากๆครับทักทางแชทใน
ใน TikTok นะคะ
TikTok ครับทักทางแชทใน TikTok ครับทางเรานะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับที่สั่งกันมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ service เพื่อนๆได้นะครับเพื่อนๆสั่งแบบมีความรับผิดชอบสั่งก่อนแบบนี้เราจะได้ดูแลกันเต็มที่นะครับทุกอย่างเราเปลี่ยนเคลมให้นะครับมีปัญหาอะไรเรารับผิดชอบทุกกรณีนะครับในกรณีที่ยังไม่ถึงพรรษาหรือเวลา10กว่าวันเนี้ยเรายังดูแลเพื่อนๆได้เนาะแต่ถ้า10วันสุดท้ายเนี่ยดูแลยากมากนะครับเพราะว่ากว่าจะส่งไปส่งกลับมันจะ delay มันจะช้าเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับสินค้ามีปัญหาเราดูแลอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ ทักแชทมาได้เลยครับทักแชทของ TikTok นะทักแชทของ TikTok นะครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้านะคะที่ได้รับสินค้าไปแล้วนะคะ แม่ค้ารบกวนให้ลูกค้าตอนรับสินค้านะคะ อัดถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ทางร้านได้เลยนะคะ ลูกค้าขอดูตะกร้าที่ 4 นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูตะกร้าที่ 4 นะคะ ตะกร้าที่ 4 เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ
ชุดสุดคุ้มนะครับชุดเซตนะครับจัดชุดแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะได้เทียนแกะสลักลายสวยๆไปน้ำหนักคู่ละ1กิโลกรัมนะครับพร้อมด้วยนะครับผ้าอาบน้ำฝนที่พระท่านใช้สอยจริงขออภัยครับใช้สอยจริงก็คือเป็นผ้าถุงพระนั่นเองนะครับผ้าถุงพระ เป็นผ้าขาวม้าพระดีกว่าเปรียบเทียบใหม่เอาใหม่เป็นผ้าขาวม้าพระนะครับเนี่ยครับได้ถวายไปแบบนี้เลยที่สำคัญนะครับเราห่อผ้าทองให้เพื่อนๆสวยๆพร้อมถวายแบบนี้พร้อมทั้งนะครับมีโบนะครับมีโบสวยๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปทำให้เหนื่อยนะครับเราประดิษฐ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามแบบนี้จัดเซตให้เพื่อนๆแบบนี้จากปกติชุดละ
359 บาทนะคะ
359 บาทนะครับ เราไม่ขายนะ
ลูกค้านะคะดูตะกร้าที่ 4 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะแม่ค้าจะจัดราคา
เดี๋ยวดู
flash sale ให้ลูกค้านะคะ แต่ตอนนี้นะคะแม่ค้าให้ลูกค้าชมสินค้าจริงนะคะ เทียนนะคะมีทั้งหมด 5 ลายด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายเทียนได้เลยนะคะ เทียนแกะลายนะคะ มีลายธรรมจักรมังกรดอกแก้วพิกุลดอกบัวนะคะ 5 ลายด้วยกันนะคะ ลูกค้าลายเทียนนะคะ ลูกค้าสามารถดูในตะกร้าที่ 6 ได้เลยนะคะ ลายเทียนอยู่ในตะกร้าที่ 6 นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูลายเทียนชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ตะกร้าที่ 6 นะคะ ลูกค้า ตะกร้าที่6นะคะ ตอนนี้แม่ค้าให้ดูลายเทียนชัดๆนะคะ มีทั้งหมด5 ลายด้วยกันนะคะ
นี่คือลายดอกบัวนะครับ สวยงามวิจิตรการตาแบบนี้เลยนะครับ ลายดอกบัวเนาะสวยงามนะครับ วิจิตรการตาแบบนี้เลยนะครับ นี่คือลายที่1เนาะ
ลายต่อไปนะคะเป็นลายมังกรนะคะ
ต่อไป
ลูกค้าลายต่อไปเป็นลายมังกรนะคะ ตะกร้าที่6นะคะ คู่ละ199 บาทเท่านั้นนะคะ
นะครับลายมังกรสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลายมังกรนะครับ อยู่ในชุดเซตนี้นะครับ อยู่ในชุดเซตนี้เลยนะ
ต่อไปเป็นลายพิกุลนะคะ ลูกค้าลายพิกุลนะคะ ลายสวยๆนะคะลายเล็กๆนะคะถ้าลูกค้าที่ชอบลายเล็กๆให้เลือกลายพิกุลนะคะ
นี่ลายคนสวยๆแบบนี้เลย
ลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นลายธรรมจักรนะคะลายธรรมจักร
แล้วก็ ลายธรรมจักรกงล้อแห่งธรรมนะครับ ลายธรรมจักรกงล้อแห่งธรรมเนาะสวยงามแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสวยงามแบบนี้เลยนะ อยู่ในชุดเซตนี้เลยนะครับ ชุดเซตพร้อมถวายนะครับ ชุดเซตนะพร้อมถวายเนาะ
ต่อไปนะคะเป็นลายดอกแก้วนะคะ ลูกค้าลายดอกแก้วนะคะ ความสูงรุ่นนี้นะคะอยู่ที่14 นิ้วนะคะ ลูกค้านี่เป็นงานจริงสีจริงนะคะ เนื้อเทียนหอมเนื้อเทียนสวยน้ำตาเทียนน้อยนะคะ เทียนแกะลายนะคะ อยู่ในตะกร้าที่6นะคะ ตอนนี้นะคะแม่ค้าจัดราคา flash sale ให้ลูกค้าเหลือ8นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ8นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ จากปกตินะคะ รุ่นนี้ตะกร้าที่6นะคะ คู่ละ